ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม บ้านวิทยาศาสตร์น้อย กับกิจกรรม เรื่องเครื่องกรองน้ำของนักเรียนชั้นอนุบาล 3 โรงเรียน บ้านเกาะไม้แหลมสงกรานต์นันทนาประชาสรรค์ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กรู้และบอกคุณสมบัติของน้ำ หิน ทราย สำลีได้ 2. เพื่อให้เด็กสามารถปฏิบัติการทดลองเครื่องกรองน้ำได้ 3. เพื่อให้เด็กสามารถแสดงความคิดเห็นหาคำตอบได้ วัสดุอุปกรณ์ในการทดลอง หิน ทราย สำลีก้อน ขวดเปล่า 2 ขวด ถ่าน น้ำสกปรก คุณครูแนะนำอุปกรณ์ในการทดลองเครื่องกรองน้ำให้เด็กๆ และให้เด็กๆแบ่งกลุ่ม ออกแบบวางแผนเครื่องกรองน้ำภายในกลุ่มของตนเอง เด็กๆได้ทำการทดลองเครื่องกรองน้ำ
เทอีกค่ะ เทอีก
เด็กๆได้ค้นหาคำตอบ การทำเครื่องกรองน้ำว่าจะเอาอะไรใส่ก่อนหลัง เพื่อที่จะให้เครื่องกรองน้ำกรองน้ำได้ใสสะอาด แล้วหลังจากนั้นเด็กๆก็ได้บันทึกผลการทดลองและนำเสนอผลการทดลอง